เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับกิจกรรมใหม่นะเพื่อนๆนะหลายๆคนรอกิจกรรมใหม่นะครับแล้วก็มีกิจกรรมใหม่หลุดออกมาแล้วนะเป็นกิจกรรมนะครับเคลียร์ภารกิจพิเศษฉลอง collab นะครับก็ยังอยู่ด้วยกันกับ collab นะ แล้วนะครับแจกอะไรบ้างนะครับผมก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมเคลียร์ภารกิจพิเศษนะครับฉลอง collab Summoners War กับนะฮะอนิเมะเนาะ Dragon Slayer นะครับใครที่ยังไม่ดูนะอนิเมะเรื่องนี้บอกเลยว่าดูเลยครับสนุกมากๆนะแล้วคุณจะติดนะฮะ เราก็นะครับทุกท่านที่ได้รับนะครับเหรียญกิจกรรมดาบพิฆาตอสูรในแต่ละวันเนาะนะครับแล้วก็ยังสามารถนำไปรับรางวัลต่างๆได้รวมถึงคัมภีร์แสงและมืดด้วยนะครับผม ก็จะเป็นตามจำนวนภารกิจรายวันแล้วก็ภารกิจนะครับในการเล่นเนื้อหา collab เนาะที่เราเคลียร์ได้อีกด้วยนะฮะ ในเรื่องของรายละเอียดนะครับก็คือวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นะเวลา 9 โมงนะครับจนถึง 9 มีนานะครับก็ ตามเวลาไทยเนาะก็คือเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับก็ 9 โมงวันจันทร์นะกิจกรรมก็เริ่มเลยนะครับแล้วก็รับได้ของรางวัลได้จนถึง 10 โมงนะครับเวลา 3 ทุ่ม 59 นะครับกิจกรรมเนี่ยนะเขาจะรีกิจกรรมนะครับช่วง 4 ทุ่มเกมจะรี 5 ทุ่มนะสำหรับ Summoners War นะฮะแล้วก็วิธีการรับเหรียญนะครับก็จะมี drop ในเนื้อหาต่างๆนะครับในเนื้อเรื่องนะในการฟาร์มด่านเคลียร์ด่านต่างๆ dungeon ไคลอสการฟาร์ม rune ฟาร์มหิน awake ตัวนะครับ รอยแยกปัตตภี3หัวนะฮะแล้วก็หลุมมิติเนาะแล้วก็จะได้เรื่องของการได้รับเพชรนะครับคิดตั้งคือได้รับเพชรแดงเนาะ ได้จากหอก็ได้นะได้จาก Guild War Siege War ได้จาก arena ได้จากได้หมดเลยนะฮะ ก็ ของที่อยู่ในจดหมายดองไว้ก่อนนะฮะดองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยววันจันทร์ค่อยกดรับก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้คิดตันซื้อ Energy ซื้อ scroll อะไรพวกนี้นับหมดเลยนะครับ แล้วก็นะครับผมในเรื่องของโบนัสนะครับโบนัสเนาะพิเศษรายวันนะครับรับเหรียญเนี่ยดาบพิฆาตอสูรได้สูงสุด100อันต่อ1วันเลยนะครับแล้วก็เหรียญกิจกรรมเนี่ยนะครับโบนัสรายวันเนี่ยรับเหรียญกิจกรรมนะครับดาบพิฆาตอสูรเพิ่มอีก1อันเนาะเมื่อได้รับเหรียญนะครับดาบพิฆาตอสูรในเกมนะฮะก็สูงสุด100อันต่อวันเนาะนะครับ ไปดูกิจกรรมนะครับกิจกรรมรายวันที่เราต้องเล่นเนาะก็มี อันนี้ก็จะมีเคลียร์นะฮะ dungeon ไคลอส30 60นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ย30 60นะครับรอยแยกปัตตภี30 60 arena World Arena แล้วก็นี่หากิวเนาะ10 กับ 20นะครับทั้งหมดนี้เพื่อนๆเล่นแค่3อย่างนะสมมุติว่าผมอาจจะไปฟาร์มนะครับไคลอส60 ครั้งใช่ไหมก็เท่ากับ2นะแล้วก็ไปเล่นนะครับไปเล่น arena อีก10เนี่ยก็เรียกว่าทำไม่ต้องใช้ energy เลยใช้แค่ energy ฟรีๆที่เกมให้มาเนี่ยฟาร์มได้สบายนะครับเพราะว่าเคลียร์สูงสุดได้แค่3ครั้งต่อวันนะเอาเลือกเอาแล้วกันนะว่าจะเคลียร์อะไรนะครับแล้วก็ เคลียร์ครั้งที่1เนี่ยจะเป็นนะครับอันนี้คือรายวันนะได้ mana 100,000เคลียร์ครั้งที่2เนี่ยก็คือ quest ที่2นั่นแหละนะได้พลังงาน50แล้วก็ครั้งที่3เนี่ยนะครับผมพลังงาน50แล้วก็หิน mana อีก100,000นะนั่นเองนะครับก็ แต่รอบนี้แจกพลังงานน้อยนะแจกแค่100เองนะต่อวันนะครับแล้วก็ กิจกรรมที่2นะครับเป็นการเล่นนะครับเนื้อหา collab นะ นะ collab อะไรเอ่ยที่มันมีเกี่ยวกับ collab ไม่ว่าจะเป็นเคลียร์ด่าน ผู้ฝึกนะครับด่านบอสเนาะของเสาหลักนะครับ1ครั้งแล้วก็3ครั้งเล่นมินิเกม5ครั้ง10ครั้งนะครับเคลียร์ quest ดาบพิฆาตอสูร5ครั้ง10ครั้งแล้วก็รับรางวัลเช็คอินนะครับ Demon Slayer 3ครั้ง7ครั้งแล้วก็ชนะ Master X นะครับ2ครั้งแล้วก็5ครั้งเนาะนะครับ ฉะนั้นเนี่ย9โมงให้ตีนะ Master X นะฮะแล้วก็มีนะครับรางวัล collab เมื่อเล่น collab นะครับรับคัมภีร์ส้ม2ม้วนเมื่อเคลียร์ภารกิจนะครับในแต่ละ collab เนาะแต่ละอันครบ2ครั้งนะครับรับได้ทั้งหมด10ม้วนด้วยกันนะก็ เต็มที่ตรงนี้10ม้วนนะครับแล้วก็รางวัลที่3ในกิจกรรมที่3เนี่ยจะเป็นในเรื่องของภารกิจรายวันแล้วก็ เนื้อหา collab ที่สะสมนะครับอันนี้ก็คือการเคลียร์สะสมเนาะก็5ครั้งเนี่ยจะได้เป็นพลังงาน200แล้วก็หินมานา500,000นะครับ10ครั้งเป็นคัมภีร์นะฮะส้ม3ม้วนแล้วก็เหรียญโบราณ20 15ครั้งได้ rainbow นะครับเวล1เนาะนะฮะ5ดาวเวล1 1ตัวแล้วก็ rainbow นะครับ4ดาวเวล1อีก2ตัว20ครั้งเป็นเพชร150แล้วก็เหรียญโบราณ30นะฮะ25ครั้งคัมภีร์ส้ม5ม้วนหินหลอม1ก้อนแล้วก็30ครั้งจะเป็นแสงมืด1ใบเนาะแล้วก็40ครั้งนะครับจะเป็น คัมภีร์นะฮะ ส้ม2ม้วนด้วยกันเนาะกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะเป็นกิจกรรมย่อยๆนะครับมาให้เราได้เล่นกัน อันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยแยกปัตตภีเนาะก็ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเวลานะเวลาเนี่ยลบ1ชั่วโมงนะทุกคนนะลบ1ชั่วโมงนะครับเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะลบ1ชั่วโมงอย่างรอบ1เนี่ยจะเป็นเที่ยงถึงบ่ายนะครับรอบ2เนี่ยจะเป็น3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะครับอันนี้จดไว้เลยนะครับใครที่ไม่เคยฟาร์ม Energy ฟรีนะครับเดี๋ยวจะพลาดนะลบจากตรงนี้ไป1ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ นี่เขาก็จะบอกเวลาประมาณนี้ตามเวลาเซิร์ฟเวอร์นะแต่ว่าเราเนี่ยต้องลบไป1ชั่วโมงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็นะครับผมในเรื่องของกิจกรรมตอนนี้อ่ะพรุ่งนี้นะครับผมมีไป แข่งด้วยนะ แต่เจอตัวโคตรตึงเลยทุกคนนะก็เป็นวาเลนไทน์นะครับ2 vs 2เนาะยังไงก็ไปเชียร์กันด้วยนะเพื่อนนะ ครับเจอกับ3แดงโอ้โหตาปิบๆเลยอันนี้ผมอยู่กับจานจำนะครับแล้วก็สามารถทายผลนะเนี่ยตรงนี้กดลิงก์เข้าไปนะครับกดหน้ากิจกรรมนะทายผลการแข่งขันเนาะนะครับก็ลุ้นรับนะเขามีส้ม2ม้วนนะอาจจะเป็น monster collab อยู่ในนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กิจกรรมตรงนี้ สำหรับนะครับอินุสุเกะเนาะก็ยังไม่หมดนะทุกคนนะอย่าลืมมาเคลียร์กันด้วยนะรายอาทิตย์เคลียร์ให้เสร็จนะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยเพื่อนๆนะจะได้เป็นแถวนี้เลยนะครับกล่องหนึ่งกล่องนะฮะแล้วก็ตรงนี้10ใบแล้วก็ ดาบพิฆาตอสูรอีก1ม้วนโอ้โหเรียกว่า เดี๋ยวต้องให้น้องบูเปิดแล้วแหละนะเคลียร์27ครั้งนะพอดีเลยนะ27 27นี่วันเกิดน้องบูพอดีเดี๋ยวให้น้องบูจัดให้เนาะนะครับแล้วก็นะฮะอันเนี้ย วันนี้วันอะไรละวันนี้วันที่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ได้แสงมืด1ใบแล้วก็เดี๋ยวเริ่มสัปดาห์ที่4นะ สัปดาห์ที่4ก็จันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ นะครับ คุณก็จะได้นะฮะ5ดาวพร้อมปีก ก็ขอให้ไม่ซ้ำแล้วกันนะครับใครที่อยากได้ตัวไหนก็ เนี่ยมีทั้งปีกมีทั้งคัมภีร์นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันเนาะกิจกรรมตอนนี้อัปเดตมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเกม Summoners War เนี่ยผมรีบมาทำคลิปให้เลยวันนี้กล้องต้องลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือใน live stream นะครับแต่เดี๋ยววันนี้มีไลฟ์นะเพื่อนนะ 3 ทุ่มเจอกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ